ยายเจอจอมปลวกหน้าคล้ายคน ได้โชคมาตั้งแต่ปี 63 ร่วมมาเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้ที่สมพร Channel YouTube ก่อนจะไปรับชมคลิปขอความเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งให้เราด้วยครับ ยายผู้โชคดีเปิดเผยว่าตนฝันได้ไปที่วัดกุดแห่บ้านนานองหงส์มีคนยื่นห่อผ้ามาให้ตนจึงเปิดดูเห็นเป็นกระดาษที่เขียนตัวเลขไว้3ตัวมี566ตนจึงพับไว้เปิดอีกแผ่นเจอตัวเลขทำเอาตนตกใจมากเพราะเป็นเลข79และเลข97ที่ออกไปแล้วงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2564 และเมื่อตื่นขึ้นมาพอเช้าจึงไปซื้อลอตเตอรี่79เก็บไว้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นสวัสดีครับ